ลิจี้ครับ ลิจี้พี่น้องลิจี้ ไม่เป็นขนาดนี้โอ้โห คนรอเลยคนรอเลยพี่น้องคนรอคนรอเลยคนเนี่ยโอ้โห มันบอกทักมางานเงินบอ ครับผม รายการเฮดีในยังห้องนี้ครับมาปลูกปลาครับปลูกปลาหลักโลกครับ
เอาใส่เลยบ่ใส่อะไรไปบ่พี่
ไม่รู้นะครับว่าเฮดีเราได้ยังเขาต้องเฮ็ดครับ
นี่นี่ใส่เอาใส่เลยนะ
เขาต้องพิสูจน์
บ่พี่คือใส่อะไรไป
วันนี้ผมจะปลูก ทุเรียนครับจากที่โสกบุงครับโสบุงก่อนแหละผมปลูกไปไกลแล้ว เอาล่ะมึงถมลงยัง เอ้ย อะไรของอะไรของคุณเนี่ย ครับเส้นบนครับเส้นบนครับ
ข้างกำลัง
โอ้โหแล้วอันนี้ยังไง
ชิม
โอ้ชิมตอนจริงครับ เกษตรโบดครับ แค่ไหนเดี๋ยวบ่ หยอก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 ที่ไหน โอ้ยดึงดึงดึง โลกพริกบ่
เนี่ยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเอาต้นกี้ไข่ลงมัน
ดูที่รหัส
หมู่บ้านห้องปลูกไว้แล้วครับ ก็ตัวแล้วครับหมู่บ้านนี่บ่ได้ถ่ายคลิปไปครับฝนตก ก็เลยบ่ได้ถ่ายทำ เขาปลูกไว้แล้วเดี๋ยวผมพาเบิ่งครับต้นม่วงครับเขาปลูกไว้หลายแล้ว หมู่บ้านเขากลับมาจาก อ่าร้าน ร้านยังไง
ไปสวยครับ
พี่นัทพี่นัทโหไปร้านนึงครับบ้าน ต้นไม้มาสวนนะครับอืม เขาได้จากเขาได้ต้นไม้เออไม่ไม่ไม่เออ เฮ้ยต้นไม้จาก ต้นไม้บ้านสวนครับบ้านม่วงครับครับผม วันเขาปลูกได้ประมาณสี่หาต้นละฝนตกก่อนก็เลยกลับไปบ้านก่อน ขึ้นบน
นี่ครับตัวลิ้นกี้ครับ
ขึ้นบนสิผมเอาลงไงครับ
มามาครับ
บอกพริกครับบอกพริกพี่น้อง
อันนี้ครับผลไม้ชนิดหนึ่ง
บักเงี้ยวบักเงี้ยวบักเงี้ยว
ลิ้นจี้สารนี่ลิ้นจี้ไหม
ครับผมลินจี้ครับ
แซ่บๆเลยลิ้นจี้ ผมว่าลิ้นก้านครับงั้นครับพันเขาก็หมาอีกครับ ปลูกต้นทุเรียนเขาก็ต้องเขาให้เขาต้องปลูกต้น
เดี๋ยว ผมเอาบรรยากาศตอนไปซื้อต้นไม้เบิ่งครับ กับผมครับ ต้นโกโก้ครับ <laughs> ต้นโกโก้ เกิดมาสิบปียี่สิบปีผมก็เห็นต้นโกโก้ครับนี่
นี่นี่นี่ตัวนี้
แบดเรียกต้นกีลินครับกีลิน
ไปเบิ้งคุณไปเบิ้ง
ครับผม
ขายอร่อยครับ
เดินครับเดิน
ไปเพื่อหรองามเลย ซื้อไม่นานร้อยห้าสิบ เดาดำตรงนี้นะ
ต้นยังเนี่ย
ทุเรียน
ทุเรียน <laughs> ต้นทุเรียนครับพี่น้อง
อีดอ
จับตามคำสั่งของเสด็จแม่
นะครับผม
เสด็จแม่อยากได้ทุเรียน
จัดมาหนึ่งครับทุเรียน นั่นต้นนั้นครับต้นต้นเออนั่นละนั่นละ
ต้นนี้
เออ
บักส้มผู้แดง
ครับผม
ส้มผู้แดงเนื้อแดงแดง
ต้นลำไยครับ
ขายน้ำห่าง
เอาเบิ้ลละมือเนี่ย
แดงแดงนี่
เส้นบานแล้วเสียเอาไป ปลูกหน้าครับ
แมนแมนบักสีดาแมน สีดาสี่สิบห้าบาทกินน้ำสี่สิบบาทเลย
ต้นอะไรเนี่ยครับ หมอนทองครับทุเรียนครับหมากซีดาครับต้นสมิธครับ ออกหน่วยแล้ว ผมงงเลยนะ ออกหน่วยแล้วครับ
สีดาแดงกับพี่เดียวเนาะ กับหน่วย แดงใส่แดง
วันนี้ผมพอพักกันนึงครับ พักที่คนหลักมาเลยครับ
ยังครับ
พักแม่งหลักครับ นี่ครับผม เสียเฟิร์สครับเสียโบทครับผม เสียโบทผีผู้ครับ ปลูกอะไรติเซียน วางเลยวางเลยผมลงดีครับคนว่าปลูกปลูกคนเกิดร่างขั้นปลูกต้นไม้เกิดดีท่าน ลองเลยทุเรียนเลยผมลองของนี้เลย หมอนทองไปเลย ผม นี่นะครับ
ต้นนี้
ต้นอะไรเกษตรบบอก
เฮ้ยชัวปู
ดูยินซี่กู
ครับผม
นี่มันต้นบักพริกว่ะ
ผมนะครับผมนะครับ
เฮ้ยน็อตมันต้นบักพริกวะเนี่ย ผมว่าแม่นอยู่ดิ จิ้มต้นเบิ่งว่าดิเพชรว่าดิ
ปลูกนี่นะครับปลูกทุเรียน
ปูสิวะ
เอาผมพี่น้อง เสร็จไปแล้วครับ
แต่บอกมองไม่สม
นี่ห้องปลูก ปลูกพริกซอยเพิ่น
บักพริกครับบักพริก หลุมละสามต้น
ดูสามต้นแล้วบ่ จัดไปครับ ปลูกก็เป็นแบบก็อยากปลูกคนมาปลูกปลูกต้นไหนบ้างข้ามเกิดดีสั่งลองเลยเราต้องลองเลย
โอ้คนละข้างเกิดดีวดิ
เราต้องลองเลย
ลุมเลยครับลุมเลยครับ
ตรงนี้แหละครับจัดไป
เอาเอาชีวิตลงก่อนกันเลยมันลึก
โอ้ขิงแข็งเลย
แล้วควรแบบจะเสานี่ มันลึกมันลึกมันลึกเกินไป
บรรยากาศครับผม
หลังจากหาปลาแล้วเขาก็
ต้นไหนครับ
หมูปลาชาเล่นครับ
ว่า ก็ต้อง อ่าลดภาวะโลกร้อนครับ เขา
โอ้พี่ครับ
เนี่ยครับปลูกพริกเนี่ย
อันนี้มันหมูพริกที่เราไม่เห็นไหม
อ๋อของตาป่ะ
เนี่ย
ตาเราถือมาอันนี้ไปเลย
มันคือตัวพริกเลย
เทศเล่งลาก
นี่ครับอันนี้ก็ต้นทุเรียนเขาเลยครับ
ไงเลยว่า
กำลังใส่
ปลากิน
ปุ๋ยครับผม
เป็นว่าเอาแน่อย่างหันหลังมาพอเลย เอาอียืนนะยืนจนไอ้ไอ้บอกไอ้ตอนนี้
ระหว่างกินเจียวดีนะ ต้นของพี่ก็เป็นเบียร์ครับ
เสือเพียงอัด
กินดูตายแล้วเห็นป่ะตัวมันไหน
ครับผมเพราะเห็นท่านี้แหละเพราะเป็นกระแสพี่น้อง ไทยไทยวิวนะครับ
ทำอีกทีมั้ง เอาทำอีกดิ
ไทยวิวไปครับ ครับแปลงผักเขายิงมันแปลงผักครับ อืมนะครับ
ไปตัดเอางาอยู่ข้างมาบางแดดฟังเขาอยู่เลย เดี๋ยวปล่อยมันลงให้นี่
เดี๋ยวผมพาไปอ่านห้องปลูกว่าน เกษตรนี่ไหมครับพี่น้องนี่ ที่ผ่านมาก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ อ๋อน้องเมืองต้นจีนครับ อ๋อเท่นลงดิ โอ้เขาไปไปไปต้นกับม่วงกัน เขาปลูกว่าน เอามึงเอาหนีไปมึงเที่ยวได้ถม
กูดอะไรอยู่มันมีหลายอยู่
อะไรเนี่ยอะไรของบอสเปียดนี่ ไอ้นี่โอ้ยครับพี่น้อง ปลูกไว้ได้ สามปีที่แล้วเดี๋ยวเส้นนี้แหละ บัวแบงครับ
ต้นยังครับต้นยังครับ
ต้นมะกรูด <laughs> นี่ครับเขาปลูกว่านนี่ครับเข้าไปเบิ่งครับ นี่ครับ นี่พระรามครับพี่น้อง สีดาครับสีดา นี่พระราม ปลูกว่านนะครับติดบ่บูต้องติดละขันได้เอาลงละ ครับผมสีดากันครับนะครับ บกม่วง ผมไม่รู้ว่ารถเอียง ผม ส่งเบื้องเอาครับ อันนี้ก็จะเป็น สามฤดูครับเนี่ย ปลูกบ้านเนี่ยครับ ที่ติดแล้วเหรอครับเนี่ย อันนี้ผมก็เดาเอาไปเท่านั้น อันนี้อันนี้ผมจำซื้อไม่ได้ อันนี้ฟาลันครับ นี่ครับสิ่งที่ที่ผมต้องการ คือฟาลันครับ แซ่บแถบม่วงเนี่ยพี่น้องเอ้ย
กินแล้วฝนตกดูครับ
แม่นครับ เอาเข้ายางขึ้นนี้นะครับ
ผมได้ต่อครับผม
บรรยากาศดีครับพี่น้อง แดดวันนี้ครับแดดเบิ้ลละ ลิจี้ครับ ลิจี้พี่น้องลิจี้
ตายตายโก้ตาย
แล้วปลูกอะไร
โอ้ตัดอันไม่นี่มาปกเปิด
นะครับ
เขาให้ผมเนี่ย
ลิจี้ครับพี่น้อง ตัวแหลกในบ้านน้องโน่ครับตัวแหลกในบ้านน้องโน่ ลิจี้บอสเนี่ยบอสแรดปลูกครับ บอสแรดขนาดนี้ครับโอ้โห คนรอเลยคนรอเลยพี่น้องคนรอคนรอเลยคนเนี่ยโอ้โห เพิ่งแมงรอเถอะ แต่ครับ เช่นบอกว่ามาเอาไอ้ยังก่อน ต้นยูค่าครับเนี่ย
อยู่ค่าครับอยู่ค่า
เจ๋เลยว่ามี
ฮะ
ตัวหนังพายุ
ขอจากงานเลยเด้อ
ดูขาครับดูขา
ครับผมเช่นบอกว่าไปบางต้นทุเรียนครับ ไม่แดงที่เขาท่าน เกษตรเกษตร เกษตรยังมา
ว่านี่คือสมมาที่ใหม่
เดี๋ยวมือกลางเสร็จแล้ว เข้าเรียนครับ
เอามาเอามางานอยู่ใหม่เลย
มันบอกทักมางานเงินบอ
เอาบางแดด บ่ให้มันถือแดดไร
โอ้จกเอาผมมากันแย่กล่องดิ
ตะเวนขึ้นทางไหนตะเวนขึ้นทางไหน
ใส่หมวยมันตะบูด
เดี๋ยวนี้ให้หนูตัว
บูด
ทางนี้กับบังกันเนี่ย
ใส่หมวยมันตัวยังติดอะไร
ให้หนูให้หนูให้หนูเลย
เอาจะจ่อไม่จะจ่อเอาจะจ่อ
ตั้งห้างตั้งห้างหนังมึงตาดอก
มาในผักมันนี่ขั้นหนกบ่เนาะ
เอาผม
อ่าน
ขันเขาเขาต้องไปเอารถแก้เดี๋ยว
โหย ก็เห็ด
ยีงานหนึ่งให้มันบังไว้เราให้มัน
เลย แก้เพียงมามุมนี้เลย
เอาอยู่ครับพี่น้องเส้นบนมาอยู่
แดดได้ยังมือ
ยังว่า
เฮ้ยมึงไม่ใหญ่มึงว่าไม่ใหญ่เลย โอ้ย
น้องอีแดงแววเพียงด่วน
หัว ใช่ละใช่ละ งานนี่ใช่ อะไร
หมุดตาครับผมหมุดตา
ครับผมไป ลุยลุย
แกอะไร
ระวังระวังระวังไปไปห้าง
จากหน่อยๆนี่ดิ
จากจากมันเห็น
เอามาเสียบป่ะ
ไปต้นแนวออกอยู่เลยต้นแนวออกอยู่แล้วมันต้องเขามาจากคอขนาดนี้ตะเกียบ คลิปนี้งดดราม่า
ไงวะ
มันซึมเขา
ครับผม
กูเรียกว่ากูเรียกว่า
คลิปนี้งดดราม่าได้คลิปไหน
เนี่ยผม
แม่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 
ฮะ พ่อครับพ่อพ่ออยู่
ผมบอกว่าปลาซิวแหวนโลกเนี่ย
เออบอกรถจอดได้มั้ย
ว่าว่าเอิญบอกแล้วจอดเนี่ย
ตาจอดก่อนตา
จอดก่อนจอดก่อน
จอดก่อนจอดก่อน
ปลูกหัวจะปลูก
นี่เกมเนี่ยอะไรกู
ในเกมหัวกันแล้ว
เออ
โอ้ลุง
กำลังปลูกอยู่เนี่ย
มาแต่บ้านครับผมลงมือ
อันนี้คือตัวอันนี้คือตัวนี้ มึงไปใส่ไส้มึงไปใส่เพลงแบบกาวหอมเนี่ย ถ่ายวิวถ่ายอย่างเงี้ย
บอกได้ละ
ครับใช่บทก็ที่ยังอยู่
เดี๋ยว บอกเลยเกิดบ่ตาย
มันอยู่คนเอาเรื่องดอกแค่
แก้ว
คนเอาเรื่อง คนเอาเรื่องยังไงมันก็ ขึ้นกัน
หน่วยหลายเดี๋ยวกูเป็นคนปลูกนะ
ยังไงแน่นอนครับ
ดูผลงานครับผมผลงาน แต่ยังบ่เนาะพี่น้องเอ้ย
ทุเรียนต้นแรกครับทุเรียนต้นแรก ของบ้านน้องโน่ครับ กันบ่ตัวทีนี่แหละแต่ผมผมไม่รู้ผมไม่รู้
ของครับ ตากด ผมครับชื่อเนี่ย
ฝากกดฝากกด
กูเลยก็แค่กดกระดิ่ง